โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับทางช่องเลขเด็ด phone sai สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ใบแรกก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของสองตัวบนตรงๆงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับสองตัวบนตรงๆงวดนี้นะครับให้มา มีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์และเก้าหนึ่งนะครับ ให้มาเป็นข้อมูลบนแต่ถ้าชอบก็กันไว้ทั้งบนล่างก็ได้นะครับตัวเลขน้อยคู่น้อยหาง มีสี่คู่หรือว่าสี่หางนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อมูลประทางของ ยุทธนาพารวย สำหรับยุทธนาพารวยงวดนี้นะครับให้ชุดสามตัวบนมา มีสองเจ็ดแปด ห้าเก้าแปด และสองเก้าเจ็ดนะครับ บนให้เด่นเก้า หรือว่าวิ่งเก้านะครับ ชุดสองตัว มีเก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด สองสอง ห้าสอง เจ็ดสองและเจ็ดแปดนะครับ ล่างให้เด่นสอง หรือว่าวิ่งสองนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับชอบก็นำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลประทางของ แมวแมวแมว สำหรับแมวแมวแมวงวดนี้นะครับให้ชุดสองตัวมา มีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ เก้าหนึ่งและเก้าสองนะครับ ให้รูดหนึ่งและวิ่งหนึ่ง ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ แมวแมวแมวก็แม่นเข้าบ่อยเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลสลากสัญจร งวดนี้ออกที่จังหวัดชุมพรนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับสลากสัญจรจังหวัดชุมพรนะครับ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด รหัสโทรศัพท์ ขึ้นต้นด้วย แปด หก รหัสไปรษณีย์ เจ็ดสิบ ตำบล ศูนย์ แปด อำเภอ หรือว่า แปด อำเภอนะครับ ผู้ว่าคนที่ หกสิบเอ็ด ก็เป็นตัวเลขเกี่ยวกับสลากสัญจรที่จังหวัดชุมพรนะครับ ก่อนนำไปพิจารณาดูนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลประทางของคุณไก่เจ้าพายุ สำหรับคุณไก่เจ้าพายุงวดนี้นะครับมีชุดสามตัวมา มีแปดสองหก กับหกสองสี่นะครับ ชุดสองตัว มีแปดสอง แปดสี่ แปดห้า สองสี่ สองหก ห้าหนึ่ง สองสอง และห้าห้านะครับ ชุดเบิ้ลมีสองสองกับห้าห้านะครับ ให้เด่นหกกับเด่นสอง รองแปด ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ คุณไก่เจ้าพายุก้อยแม่นเข้าบ่อยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลประทาง เลขเด็ดที่ทางช่องเรานำมาฝาก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูล ขอบคุณมากครับ